นี่ ผี โอ้ บ้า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  จะได้ อะไรเลยจ้า อะไรเลยจ้า จ่าดำ จ่ารัด รู้สึกว่าผมเห็นศัตรูนะ มาด่า เตรียมปืนขึ้นมาครับโมจิเอาละ เอา ได้ นี่แล้วก็มาดูศัตรูกัน จริงด้วยเขา อยู่นั่นเอาเขาลืมเอาใช้ทัดปัดปัดตลอดไปเฮ้ย เออคือใครศัตรู โอ้ โอ้จ่าเด็ก ไอ้ โอ้ย กำลังยิง เออ ไอพวกนี้ เฮ้ยไอพวกใครทหาร คันเน็ตเวิร์ดเอ้ย เอาเลยยิงไม่โดนเหรอ โอ้ย โอ้จ้า โอ้ยไอ้ดำตายแล้วโจนศพไอ้ดำไป บาใส่มันนะ โอ้โดนน้ำคลองอีก ไอ้เด้อ โอ้ย โอ้ ไม่นะ ฉันน่าจะไปได้ฉันจมน้ำฉันก็ว่ายหาได้ ฉันจะมุดน้ำไป โอเค หนึ่งสองสาม โอ้ย มุดน้ำแล้ววิว ไปไหน เจ๊เอ๋ แล้วเจ๊เอ๋ ดูแต่ปูไปเออ อุ้ยแต่งูโคตรโหด ว้าว โอ้ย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 ว้าวสมควรไทยเออ yes yes จ่าแดง ฉันคือสุดยอดจ่าแดง เฮ้ยแล้วใครอะ เฮ้ยแล้วใครเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเดี๋ยวไปโอ้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย ตายตาย ขอโทษเลยนะข้อมาเตย เฮ้ยวันนี้พวกฉัน เฮ้ยวันนี้วันตัววันตัว วันตัววันตัว เอ้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้ไอ้เลย โอ้ยตีฉันทำไมเนี่ยเอาตีไปซะ โอ้ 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 โอ้ย ประสบเอ้ย อะไรเนี่ย ไอ้หุ่นยนต์ ไอ้หุ่นยนต์ตัวเขียวดิ ไอ้หุ่นยนต์ไฟเขียว เออ ลืม กระจายว่าจะจัดการแก แกคือใครเนี่ย เอ้ย แกคือใคร วันนี้ถึงแล้ว เออ เจอขาชา ไม่ต้องทักทาย โอ้ย ขาชา โอ้โห สวย โอ้ย โอ้ย ลุกไป โอ้ย ไฟช็อต ไฟช็อต ฉันนี่โหดที่สุดแล้ว ฉันนี่โหดที่สุดแล้ว นายตายแน่ นี่ เจอนี่ไปหน่อยไง นี่ค้อนของฉัน ค้อน พี่ฮอ พี่ฮอ ไม่ค่อยละ โอ้ย เจ็บนะ เจ็บหัวฉันนะเว้ย เอ้ย เอาโตโร่ นายจะคืออะไร นายคือตัวอะไรเนี่ย ฉันคือผู้อ้างอิงมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ ไอ้บ้าเอ้ย ได้เนี่ย เพอเจอร์ วันนี้เลยเพอเจอร์ โอ้ย แกการค้นหาเลย เฮ้ย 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 เอ้ย อยู่นั่นน่ะ โอ้ ตัวแทน ไง เอ๊ะ อยู่นี่เว้ย กับ อยู่นี่เว้ย โอ้ย ตาย เย้ ฉันชนะแล้ว เย้ เย้ ฉันจะไปกินหมูกระทะ เย้ ฉันจะไปกินหมู กูซ้ำยังไงที่ โอ้ย ไอ้บ้า